ไปเอ๊บจัง จังหวะ จังหวะเอ้ยใช่ป่ะจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหม เอาใหม่ครับเตรียมไปเอ๊บจังหวะเฮ้ยใส่นี่ใช่ไหมเนี่ย
ใส่ท้ายก่อน
ใช่ป่ะอันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ไปเอ๊บนี่ขาชิ้นหน่อยดิพี่โอเคครับจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่โอเค
ค่ะ
ไปกับเพลงครับ แล้วต่อเลยนะโอเค นี่ เอ๊บ
ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่ถึงสี่ห้าเอ็ด
ดีขา น้องกรีนครับ อันนี้มันเป็นทริคนะดูนะพอเย้เสร็จแล้วเนี่ยก้าวเราให้เปิดปลายเท้าขึ้นพอเปิดปลายเท้าเนี่ยมันจะแอนตัวแม่ถูกป่ะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสแอนตัวถูกป่ะเพราะมันเป็นลายเล็บมันต้องหักมันลงมาครับ เข้าใจไหมครับ โอเค
เฮ้ย
อ่า เราเห็นป่ะเออเห็นป่ะถ้าเราเปกปลายเท้ามันจะเป็นธรรมชาติ เออเข้าใจไหมครับมันจะได้ลากมาหน่อยเพื่อ cross ขวาไป
เย้ย
cross ขาแล้วนี้คุณครูเป็ดก็ทำอันนี้ไม่ใช่ก็ทำอะไรผมจำไม่ได้
อะไรนะคะ
พอมันเอ่อ cross ขามาเสร็จครูเป็ดทำอะไรก่อนที่มันจะมาเป็นอันเนี้ย เออเออ
คุณไปบอกว่าให้
อ๋อเขาบอกเขาบอกว่าให้ทิ้งน้ำหนักมาทางนี้ค่ะแค่
ให้พี่น้ำหนักมา
อันนี้ใช่ไหม
นั้นเอง
ทางนี้
โอเคครับ
ใช่ค่ะเพื่อจะได้ไปฝั่งนี้
จะจะไปไหน
อ๋อ
อ๋อขย่ง
เข้าใจแล้ว เดี๋ยวลองดูก่อน ตั้งแต่แรกครับมาพร้อมกันหน่อยสิ
ทำทันไม่ได้เลย
เยอะละได้เยอะละ
มันยังมึนหน่อยใช่ไหมอีกสองวันนะนะผมเถ
ไม่ถมเลย
ผมเถถ้านึกว่าผมเถมันสะกดจิตตัวเองหน่อยใช่ไหมบอกโอ้ยสองวันตายแน่ๆตายแน่ๆแล้ว
หลอกตัวเองบ้างอะไรบ้าง
มันไม่ได้หรอกรู้ป่ะมันต้องโอ้ยชิวๆสอง
เราตัวเองบ้าง
โอ้ยชิวครึ่งวันเอง
วัน คุณครูนะโอ้ยผมเถเพื่อนบอกนี่ปัญหามันจะเกิดนะแล้วมันเกิดหรือยังล่ะเมื่อจะทำได้แค่ถูกป่ะเพราะถ้าเรามัวแต่ไปคิดโอ้อีกตั้งเอออีกแค่สองวันสองวันเองใช่มันก็จะแบบห่อเหี่ยวก็จะล่นล่นเราใจก็จะตื่นเต้นถูกไหมพี่ก็ต้องสองวันเยอะแยะนะ
นี่
คุณครูตีตีสามมาสองวันแล้ว ทำหน้าเต้นนะ ไป สองนี้ดีขา ไหล
ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีดีสองสามสี่ถึงสี่เอ
เด็กเกรงเท้า สะโพก ขึ้นเกรงเท้า ดี
สตรีที่รักสนุก ชอบไปบุกตามผับตามบาร์ถึงชอบคุยกับคนแปลกหน้าชอบแค่หาแต่ไม่บ้าผู้ชายมองแต่อยู่ในใจเที่ยวกลับไปกลับรายงานตัวตอนนี้เป็นเวลาทัวร์เต้นรัวรัวไม่กลัวฟ้าดิน
ยืดขึ้นนะเกรกเท้า น้ำหนักขาซ้าย ยืด เหี่ยวๆหน่อยเหี่ยวๆหน่อยโอ้ยเออเหี่ยวๆหน่อยแล้วมันจะต้องเดินไปเข้าหลืบทำไมเนี่ยที่มันกว้าง
ตกเย็นโทรถามเพื่อนสาว คืนนี้เราจะไปไหนกันดี ฮิปฮอปป๊อปร็อกเร็กเก้ไปที่เทเคดนตรีดีดีเพื่อนสาวเธอตอบอย่างไม่ลังเลใจแต่คืนนี้ไปต้องไม่เกินตีสี่หนึ่งทุ่มต้องเริ่มแต่งตัวรักสวยรักงามและก็ต้องรักดีนอนออกบอกแล้วว่าคืนนี้หนูเรียนดนตรีอยู่ที่ทองหล่อ
คุณครูรู้แล้วครับมันอันนี้ใช่ไหม เย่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  เย่เย่เย่